เธอเดี๋ยวนี้ เธอเปลี่ยนไปนะ
เอ๊ะก็ปกติดีนะ
แน่ใจเหรอ เมื่อก่อนน่ะ เธออะเซอร์ไพรส์เราทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวนี้ดอกไม้ก็ไม่ได้
อืม ก็ ก็มันทำไม่ได้อ่ะ
ก็เธอเปลี่ยนไปอ่ะ
เปลี่ยนไปบ้าอะไรอ่ะ ก็ตั้งแต่หลังแต่งงานมาเนี่ยได้วันละห้าสิบบาท จะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ได้อะฮะ
แล้วมันไม่พอเหรอหึ
จะไปพอได้ไงอ่ะ ไม่พอหรอก ทุกวันเนี้ยกินข้าวมันต้องผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ฮะข้าวร้านไหนมันให้ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์วะ
ก็ตลาดนัดกินหนมแถวบ้านไง
ทำไมเธอไม่บอกอ่ะว่าตังค์ไม่พอใช้ฮะ
ตัวเองจะให้เขาเพิ่มเหรอ
งั้นเดี๋ยวเขามีอะไรจะให้
จะให้เงินเพิ่มเหรอ
เทนี่ นี่ไงเงินเพิ่มอีกสิบบาทจะได้ไปกินขนม
หกสิบบาทเย้หกสิบบาท
เธอไปไหน
ไปดาวน์รถ
หกสิบบาทดาวน์รถได้ด้วยเหรอ
เอา
ข้าวขี้เหนียว ไอ้ที่เขาอะไรรู้ว่าจะได้ร้อยหนึ่ง
มีความ เฮียให้ตั้งสิบบาทโหน้ำตาเล็ดเลยโอ้โห อ่า
หกสิบบาทมันดาวน์รถได้ด้วยเหรอวะ
กูจะไปดาวน์รถเลยเหรอสมองกูมีไหมเนี่ยตอนเนี้ยฮะ อ๋อ
ทำไมไม่บอก ว่าตังค์ไม่พอ
อ่า
แล้วไอ้ต่อกลับมาดิ
เต็ง เต็งจะให้เราเพิ่มเหรอ
อืมแต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ ไปนอนนอกบ้าน
เอาอี เกินคาด คุณผู้ชมฮะ เข็มขัดสั้นสุดๆเลยฮะ อะไรวะเนี่ย คุณนอนนอกบ้านอายุมันเยอะ
トゥトゥルルトゥルトゥトゥル。 I love you, I love you, I love you so much. おしゃべり好きな恋人たち。好きって言って、好きって言って、君以外はいらないから。お前の父ちゃん母ちゃんタピオカからのベビタッピからのクリぼっち。チキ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 なんです。チキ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 なんです。ああ、あなたに会いたいなって気持ちがループループする。私を彼女にしたいなら夢ばっか見せないでね。